สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota GR Supra 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย มาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota GR Supra 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ไฟหน้าแบบ Adaptive LED 6 เลนช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ไฟท้ายและไฟตัดหมอกหลังเป็นแบบ LED เสริมความสปอร์ตด้วยท่อไอเสียคู่ และล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วที่มาพร้อมยางมิชลินไพลอตซูเปอร์สปอร์ตขนาดเศษ 255 ส่วน 35 R19 สำหรับล้อหน้าและเศษ 275 ส่วน 35 R19 สำหรับล้อหลัง ภายในห้องโดยสารของ GR Supra 2025 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้สลับอัลกันตาร่าสีดำแดงเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบอุ่นเบาะเพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย หน้าจอสัมผัสขนาด 8.8 นิ้วรองรับระบบนำทางและเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL พร้อมลำโพง 12 จุด ในส่วนของขุมพลัง GR Supra 2025 ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบแถวเรียงขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด 340 แรงม้าที่ 5,000 ถึง 6,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 4,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 4.3 วินาที ระบบความปลอดภัยของ GR Supra 2025 ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ LDA with Steering Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน DRCA ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor และถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota GR Supra 2025 รุ่น RZ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร มีราคาอยู่ที่ 5,200,000 บาท เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Toyota GR Supra 2025 รถสปอร์ตที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราได้อย่างลงตัว หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบความเร็วและสไตล์ที่โดดเด่น GR Supra 2025 คันนี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ